สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เรื่องราวความเคลื่อนไหวของกองกำลังนาโต้เนี่ยครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงหลังนั้น พวกเขามุ่งเน้นในการที่จะสกัดกั้นภัยคุกคาม ที่พวกเขาอ้างว่าเกิดจากทางด้านรัสเซีย หลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และล่าสุดนั้นเนี่ยครับก็มีการรายงานข่าวว่ากองกำลังนาโต้นั้นกำลังฝึกซ้อมใกล้กับชายแดนรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสาร ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง THaUpdate นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในทุกๆวันครับ Newsweek รายงานนะครับว่ากองกำลัง จากสวีเดน ฟินแลนด์ และอังกฤษนั้นกำลังดำเนินการฝึกซ้อมทางทหารครั้งสำคัญในพื้นที่อาร์กติกของฟินแลนด์ ห่างจากชายแดนรัสเซียเพียงแค่ เจ็ดสิบ ไมล์เท่านั้นนะครับ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาความสามารถในการประสานงานระหว่างสมาชิกนาโต้มากกว่าการตอบสนองต่อภัยคุกคามจากทางด้านรัสเซียโดยตรง การฝึกซ้อมที่เรียกว่า Northern Strike หนึ่งสองห้า ดำเนินการในพื้นที่ฝึกของโรบาโรวายาวี ซึ่งเป็นพื้นที่ฝึกทหารที่ใหญ่ที่สุดของยุโรป ตั้งอยู่ในภูมิภาคแลปแลนด์ทางตอนเหนือของฟินแลนด์ การฝึกซ้อมครั้งนี้ประกอบไปด้วยการใช้อาวุธหลากหลายประเภท รวมถึงปืนใหญ่ฮาวิเซอร์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรของสวีเดน ระบบปล่อยจรวดหลายลำกล้องอย่าง เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ของอังกฤษ และเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่ที่ได้รับการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในระหว่างการฝึกซ้อมกองทัพอังกฤษนั้นได้ทดสอบการยิงขีปนาวุธไปยังเป้าหมายที่ห่างออกไป ยี่สิบหก กิโลเมตร ภายในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาที ขณะที่โดรนสำรวจบินอยู่เหนือพื้นที่เพื่อประเมินภูมิประเทศ ในพื้นที่โซดันคิลลาใกล้เคียงกับเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ใช้ทดสอบยิงขีปนาวุธเฮล ยิงขีปนาวุธเฮลไฟระยะใกล้มากกว่า สิบ ลูกด้วยกัน พันโทคิมโม รูออสซาไลเนนผู้บัญชาการกรมทหารปืนใหญ่ในกองพลไคนูของฟินแลนด์ซึ่งเป็นผู้นำการฝึกซ้อมระบุบอกว่าการฝึกซ้อมครั้งนี้ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงรัสเซียอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามจุดประสงค์หลักคือการปรับปรุงความสามารถในการประสานงานระหว่างสมาชิกสามประเทศของพันธมิตร รูออสลาเซเนนแสดงความเห็นว่าทหารที่รวมตัวกันในพื้นที่อาร์กติกมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงวิธีการทำงานร่วมกันมากกว่าการศึกษารายละเอียดของภัยคุกคามข้ามชายแดน เขาเน้นย้ำความสำคัญของการที่พันธมิตรฝึกซ้อมร่วมกันรวมถึงกองกำลังป้องกันประเทศและทหารสำรอง เมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับอิทธิพลของการมีรัสเซียอยู่ใกล้เคียงต่อการฝึกซ้อม รูออสซาไลเนนตอบว่าเรื่องดังกล่าวไม่มีผลกระทบมากนักต่อจิตใจของทหารระหว่างการฝึกซ้อม ทหารสวีเดนคนหนึ่งที่เข้ารับการฝึกซ้อมสนับสนุนมุมมองนี้โดยระบุว่าไม่สามารถคิดถึงเรื่องดังกล่าวได้ในทุกๆวัน ฟินแลนด์ซึ่งมีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับรัสเซียมาเป็นเวลาหลายสิบปี ได้เข้าเป็นสมาชิกนาโตเมื่อหนึ่งปีกว่าหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนแบบเต็มรูปแบบต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวีเดนตามมาด้วยการเข้าร่วมในปีต่อมา การเข้าร่วมของฟินแลนด์ทำให้ความยาวของชายแดนทางบกระหว่างรัสเซียกับนาโตเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในทันที รัสเซียนั้นได้ประกาศเจตนาตอบโต้และเริ่มปฏิบัติ เริ่มปฏิบัติการรวมถึงการปฏิรูปกองกำลังอย่างเข้มข้นในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ รวมถึงมีการขยายอิงสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารในพื้นที่ใกล้เคียงกับฟินแลนด์และเอสโตเนีย ซึ่งเป็นสมาชิกนาโตที่อยู่ทางใต้ของทางด้านฟินแลนด์นั่นเอง ทางด้านพลจัตวานิกอิงลิสผู้บัญชาการกองพลรบการบินที่หนึ่งของกองทัพอังกฤษที่ประจำการอยู่ในแลปแลนด์ สังเกตว่าชาวฟินแลนด์คุ้นเคยกับการอาศัยอยู่ใกล้กับรัสเซีย ส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างมุ่งเน้นไปที่วิธีป้องกัน ฟินแลนด์จากรัสเซีย เขาระบุว่าสภาพแวดล้อมนี้ทำให้การฝึกซ้อมมีความเป็นจริงในลักษณะที่แตกต่างจากการฝึกซ้อมในอังกฤษ อัลฟิจายทหารอากาศของกองทัพอังกฤษ ซึ่งปัจจุบันอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีนะครับทำงานกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่ในโซดันคินลา แสดงความเห็นว่าแม้ทุกคนจะตระหนักถึงสถานการณ์ แต่วัตถุประสงค์หลักของการมาอยู่ที่นี่คือการฝึกซ้อมกับพันธมิตรนาโต เจ้าหน้าที่ทหารชี้ให้เห็นว่ารัสเซียที่จะออกจากความขัดแย้งในยูเครนจะไม่เหมือนรัสเซียในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา แผนการของรัสเซียที่จะเพิ่มจำนวนทหารประจำการถึง หนึ่งล้านห้าแสนคน จะทำให้รัสเซียกลายเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก ซึ่งเป็นกองกำลังที่ผ่านการฝึกฝนจากสงคราม และเป็นผู้นำในด้านการพัฒนาโดรน โดยได้รับการสนับสนุนจากอาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ที่ผ่านการทดสอบแล้ว ซึ่งปัจจุบันนาโต้นั้นยังไม่มี หน่วยข่าวกรองต่างประเทศของเอสโตเนียได้ออกมาเตือนนะครับว่านาโต้อาจต้องเผชิญหน้ากับกองทัพขนาดใหญ่แบบโซเวียต ซึ่งแม้จะมีเทคโนโลยีด้อยกว่าพันธมิตร แต่เป็นภัยคุกคามอย่างมากเนื่องจากขนาดกำลังอาวุธและกำลังสำรองภายในกลางทศวรรษ สองพันสามสิบ หน่วยข่าวกรองกลาโหมของเดนมาร์กระบุเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าคาดการณ์ว่ารัสเซียนั้นจะสามารถดำเนินการ ปฏิบัติการสงครามขนาดใหญ่กับนาโต้ได้ภายใน ห้า ปีข้างหน้า หากสหรัฐอเมริกานั้นปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับทางด้านนาโต้ การฝึกซ้อม Northern Strike หนึ่งสองห้า เป็นส่วนหนึ่งของชุดการฝึกซ้อมที่กว้างขวางข้ามชายแดนด้านตะวันออกของดินแดนนาโต้โดยเริ่มตั้งแต่สแกนดิเนเวียผ่านประเทศแถบบอลติกติดกับรัสเซียแล้วก็เบลารุสและต่อไปทางตอนใต้ ลุคพอลาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมของกองทัพอังกฤษนั้นแสดงความเห็นว่า ท้องฟ้าเหนือโปแลนด์ไปจนถึงทางตอนเหนือของฟินแลนด์อังกฤษยืนหยัดเคียงบ่าเคียงไหล่กับพันธมิตรในการเป็นผู้นำป้องกันปีกตะวันออกของนาโต้ในขณะที่พันตรีโจวูดดิชแห่งกองทัพอังกฤษระบุว่าคาดการจะมีกิจกรรมในอนาคตทั้งในพื้นที่แห่งนี้และทั่วทั้งประเทศแถบบอลติก เจ้าหน้าที่ทหารราบบนชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือของนาโต้คาดการณ์ว่าทหารของรัสเซียที่ถูกถอนออกจากฐานทัพใกล้ดินแดนพันธมิตรนั้นจะกลับมาเมื่อรัสเซียและยูเครนลงนามข้อตกลงหยุดยิงในการเจรจาที่สหรัฐอเมริกานั้นกำลังผลักดันอยู่ การฝึกซ้อมครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของนาโตในการรักษาความพร้อมและความสามารถในการป้องกันร่วมกัน ขณะที่เดียวกันนั้นก็แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อม ความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไปในยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการขยายตัวของนาโตในภูมิภาคนอร์ดิก และการต่อสู้ที่ยังคงดำเนินต่อไปในยูเครน ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าว โดยการนำเอาภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับ ก็ออกมาเปิดเผยว่ารัสเซียเองนั้นก็มีการเสริมกำลังทหาร และก็โครงสร้างพื้นฐานทางด้านกองทัพเนี่ยครับรวมถึงพื้นที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ใกล้ๆกับชายแดนของฟินแลนด์ในหลายจุดด้วยกันนะครับ มีการไปปรับปรุงฐานทัพต่างๆ บริเวณพื้นที่เหล่านั้นอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยครับการเคลื่อนไหวของนาโต้ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดไปจากปกติวิสัยมากนักนะครับ เพราะต่างฝ่ายต่างก็กำลังระมัดระวังว่าแต่ละฝ่ายนั้นก็เป็นภัยคุกคามซึ่งกันและกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับ หรือว่าท่านนั้นจะสมัครสมาชิกช่อง THaUpdate ในเป็นรายเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อย บาท หรือว่า สามร้อย บาท หรือว่า หกร้อย บาทก็แล้วแต่ท่านนั้นจะกรุณานะครับ นอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat นะครับ Super Thanks ให้กับข่าวที่ท่านชื่นชอบได้อีกด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับ ท่านยังสามารถที่จะสนับสนุนโดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ สามารถที่จะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย เป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชี หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ครับ